สบายดีท่านผู้ชมพบกับซองบอใไซปลาแดกกูบอสแตกเส้นเก่าเส้นเคยกับไอสม้มมินิเฮลซี่พาท่านผู้ชมมาเห็ดปิ้งเป็ดท่านผู้ชมอันนี้ตำเครื่องเนาะสีเอือบเอือบให้มันนัวมันแซบ่บหอมท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเอือเอ้อนาะท่านผู้ชมเครื่องที่เหาต่ำไว้เนาะจะมาสาวสาวคันคันใส่กับเนื้อเป็ดเนาะที่เหาเตรียมไว้ใส่เกลือแป้งน,นัวมกเพ็ดหัวชีไข่ต่ำใส่กันเนาะผู้ใดมากหวานกับน,น้ำตาลใส่ มักหวานน้อยกับไส้น้อยบานหลายกับไส้หลายเนาะท่านผุ้สมชาวใส่กันแล้วเรียบร้อยเฮาก็จะไปหมักไว้เนาะท่านผู้สมเนาะหมักไว้ประมาณสองสัปโมงท่านผู้สมเอาปิดไว้ก่อนเนาะครบสองสัปโมงเขาก็จะมาปิ้งบาทนี้ก็มาถึงขั้นตอนการปิ้งเนาะ พร้อมท่านผู้ชมเบามาและอยากเข้าขึ้นมาทันทีปีนไกลสิเบิดแล้วเนาะเหลือตอนเดียวโอ้ตีน,นี่ไฟไหม้แล้วท, <c oughs> วท่านผู้ชมสบายดีมาได้ท่านผู้ชมเขากับปีงเป็ดมาดคิดแบบง่ายๆไปเอาแจ๊ะจ๊ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบสำนีอยู่ดูอยูดด่ดีมีแหงเบิร์ดสกูสกคนเดอท่านผู้สมสำหรับคลิปนี้บายบาย